สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านครับ วันนี้พาชมอาหารไทยอาหารอีสานครับ ตำซั่วนะครับที่อยู่ในครกนี้ ฝีมือน้องพีพีครับ ร้านนี้อยู่อุดรธานีนะครับ ทางไปขนส่งหรือบขสของอุดรนะครับ จะเจอร้านนี้ครับอยู่ข้างทางครับ เป็นหน้าบ้านของน้องครับ เขาเปิดร้านขายอาหารแล้วครับ ใครว่างแวะไปอุดหนุนได้นะครับ ด้านข้างของร้านเป็นร้านสอนภาษาเกาหลีครับ น่าทานไหมครับ น้องจัดทำน่าทานมากๆครับ ลูกค้าเยอะทุกวันเลยครับ ดูเมนูนี้ครับ ผัดพริกถั่วครับ น่าทานมากๆเลยหมูเต็มกระบะเลยครับ ทุกคน นี่ครับ น่ากินไหมครับ แกงยะนางแกงฟักทองครับ หรือเรียกแกงเปิดครับ ผมไม่รู้ว่าผมพูดถูกหรือเปล่า มีอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือไก่ครับกินกับขนมจีนได้เลยครับ ทุกเมนูดูแล้วตั้งใจทำมากๆเลยครับ เห็นไหมครับ เห็นแล้วถ้ามีขนมเส้นได้แกงเขียวหวาน คงจะอร่อยน่าดูเลย ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่แวะมาชมมาให้กำลังใจ ฝากชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วจะเจอสิ่งดีๆมาให้ชมครับ อดทนไว้สู้ไว้ถูกให้ทุกคน มีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ กี่วันกี่วันก็ขอให้มีความสุขมองบวกนะครับ ปล่อยวางครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีทุกๆท่านเลยครับ